ข้างหลังนั่นหน่อย
คือบางทีพังก็
อ๋อ
ก็กี่ตาเท่ากันได้ แกมันแอบเป็นน่าเกลียดนะแก มันจะเป็นพังแบบพังภาพแบบ
ก็พังเขาไม่ห่วงสวยปะเขาแบบเออวันนี้ฉันจะออกไปอย่างงี้เว้ยแบบฉันก็รีบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
พังตาเป็นอะไรนะนะ ไม่ได้นอนเหรอลูก
อย่าแซวเขาสิ
อ๋อเหรอ
อย่าแซว
มันต้องทำอย่างนี้
เดี๋ยวเราให้อีกคน
อย่าแซว
มันเน้นข้างล่าง
เออ
ไม่ได้เน้นข้างบน พวกเนี้ย จริงๆไม่ได้พูดเล่น เห็นมีแต่งตอนล็อกนะเนี่ยอันนั้นพังเลยนั่นน่ะมันไม่ใช่เรียกมันไม่เรียกว่าล็อกเลยนั่นน่ะ
อ๋อเนี่ยข้างล่าง พี่พี่โดนัทบอกว่าเนี่ยให้ทำอยู่ข้างล่าง
มันต้องมันต้องเขียนข้างล่างอีกอะ
มันต้องเขียนข้างล่างมันไม่ได้เขียนข้างบน
นี่เป็นในข้างบน
ข้างบนด้วยแต่ข้างล่าง
ข้างบนอ่ะไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ข้างบนแค่กีตาร์ธรรมดาแต่ข้างล่าง
ไม่
ข้างบนก็จะ
อย่างนี้นะ
งงว่าเขาจับฉันทำนะหาเสเลนกับกูกัน
ตกใจไป
เอออย่างนี้ก็ได้เหรอมั้งจะทำถามพี่โดนัท
ไม่คือถ้าแต่งมันก็ต้องแต่งทั้งหน้า
พูดงี้ได้ไง
อืม
อ้าว
อ่ะเสียง
ทาปากที่ซีด
พูดงี้
ทาปากที่ซีด
มันต้องทาปากแบบสีน้ำตาลอะแบบ
ใช่ที่
อืม
แบบซีดๆแล้วก็แก้มสี
ซีด
จริง
น้ำตาล
อืม
ถ้ามีลิปติกติกดำก็
อืม
มาละมา
ปาดเลย
ใช่ใช่
ละมาละโอเวมาละบาย รอบที่สาม
มาทำไมอะหนูไม่มาหลายวัน
เดี๋ยวตามไป
แบบโมตอนนั้นตอนนั้นแต่งแบบไม่เห็นปาก
กำลังลง
เราได้กินดิ
สีดำ
เอาด้วยใส่รองเท้า
อ่าฉันส่องกระจกฉันก็เห็นแต่สีดำตอนนี้
จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวที่หน้าหรอกมั้ง
พี่เดโกอาบน้ำเสร็จยัง
inner พัง
เฮ้ยถ้าให้เนนี่เป็นพังนี่เครียดอะ
พี่ก็ยาก
เออ ไม่หนูไม่เครียดนะ
เอ้ยตอนแรกมันก็เครียดอย่างเงี้ยเลยพอทำได้เท่านั้นเลย
อืมหนูไม่เครียดนะ
ให้เล่นอีก เล่นอีกรอบก็ได้แต่แบบหมายถึงว่าหมายถึงว่ามันก็ต้องมีอย่างเงี้ยแหละตอนแรกๆก็คิดว่าทำไม่ได้
ไหนวะ หนูก็ได้แหละ
โอ้เดี๋ยวมันก็ได้
อืม อืม
อย่าไปกลัว
บทป้าเป็นปัญหาปะ
บุญกูคนถามมาแล้วไม่กลัวแล้ว
ไม่มีเนาะ เป็นตัวเองอยู่
ทา
ยังว่า
แล้ว
เล็บดำอย่างนี้
มุกค่ะอยากเป็นนายกค่ะ
แต่อยากเล่นให้มันใหญ่กว่านี้อ่ะอยากเล่นให้มันใหญ่กว่านี้คือไม่รู้อ่ะมัน
สีดำ
ใช่คือไม่รู้ว่าตัวเองแบบแบบ
ยังไม่ชัดเจนไง
character มันจะเล่นใหญ่ยังไงวะ <laughs> คือ character มันแบบ อะไรอย่างเงี้ยคือจะให้เล่นแบบใหญ่ยังไง งงเหมือนกัน
พี่ว่าอย่างนั้นมันก็เด่นนะ คนอื่นเขาเล่นใหญ่แต่เราเนี่ย
เยอะต้องแบบเด็กๆอ่ะเหรอแบบแบบ แบบกลัว
นี่แก่ไปเหรอ อ๋อ
อ๋อฉันซีด
ความฝันของมึงจะเป็นนายกค่ะแมวอืม
เอองงนะมันต้องเป็นนายกด้วย
เอาของพี่แนนมาไงพี่แนนที่พี่แนนอยากเป็นนายก
เออก็ว่า นั่นมันเป็นของพี่แนนปะ แล้วก็อยากเป็น
ศิลปินค่ะนักร้องเลยค่ะ
ที่เหมือนที่มุกตอบอ่ะก็อยากเป็นพยาบาล
เออ
แล้วก็อยากเป็น
แล้วก็อยากเป็นนักร้องด้วยค่ะ
นักร้องค่ะ
สงสัยเมื่อวานพี่โดเห็นตรงที่เรานั่งทำกันตรงนั้นมั้งเดินเข้ามาแล้วทักว่า
หนูอยากเป็น
หงหยอกอยากเป็นยายเหรอ เอาทำให้มุกดูเฉยๆ